สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สำหรับทุกคนอาจจะไปเที่ยวกันไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ แต่สำหรับทาสหมาอย่างเราแล้ว วันหยุดเราก็ไม่ได้หยุดนะคะทุกคน ทำงาน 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 ทำงานแบบไม่มีเงินเดือน ทำงานต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ ต่อไปยังไม่มีวันสิ้นสุดนะคะทุกคน แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าเราจะตายจากมันหรือมันจะตายจากเราไปนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อาหารหมาต้องพร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือเป็นวันไม่หยุดนะคะ วันนี้ฤกษ์ยามเปิดกระสอบใหม่ค่ะทุกคน สำหรับน้องๆบ้านสวนมีทั้งหมด อ่า สี่ตัวด้วยกันนะคะ ก็กินเดือนละสองกระสอบสองกระสอบคือกระสอบยี่สิบโลนะคะทุกคน
ไก่มายุ่งอะไรแถวนี้น้องไก่
วันนี้ก็ เรื่องงามยามดี <laughs> ไม่ใช่เรื่องงามยามดี กระสอบเก่าหมดก็ต้องเปิดกระสอบใหม่ค่ะทุกคน หน้าที่ทาสหมาอย่างเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ความสุขมันอยู่ที่ใจ อย่างที่เขาบอกนะคะทุกคน สังเกตดีๆนะคะทุกคนวันนี้เรามีพนักงานช่วยนะคะ พนักงานของเราก็คือน้องไก่นะคะ น้องชื่อน้องตังตังค่ะ จะมาช่วยควบคุมการผลิตนะคะ <laughs> ไม่ใช่สิ จะมาช่วย อ่า เป็น คิว ซี นะคะ ตรวจสอบว่าอาหารเม็ดของน้องๆมันโอเคไหมนะคะทุกคน ดูค่ะ ทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งมาก อืม ขยันจริงๆเลยค่ะน้องไก่ตัวนี้ ขยันมากๆ ขนาดเราเดินไปหาหมามันยังเดินตามตูดเลยค่ะทุกคน วันนี้มันแทบเอาชีวิตไม่รอดค่ะ โดนไอ้เงินไล่ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ไอ้เงินนี่ก็เหลือเกิน ไอ้เงิน ก็คือ <laughs> ตอน ตอนที่เราไม่เผลอมันก็ มัน มันก็มารยาทดีมากเลยนะคะทุกคน มัน มันถูกกับเจ้าต่างๆนะ มันก็เดินผ่านเจ้าต่างๆนะ เดินดมไปแล้วก็เฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกคน พอเราหันหลังกันนะแล้วค่ะทุกคน ความบรรลัยจะมาเยือนทันทีเลยค่ะ น้องต่างๆเกือบจะเป็นไก่ เค เอฟ ซี ให้มันแล้วค่ะทุกคน <laughs> สรุปแล้วคือเงินยังไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจได้เฉพาะอยู่ต่อหน้าเรา แต่ถ้าลับหลังเราก็คืออย่าไว้ใจมันนะคะทุกคน เพราะว่า น้องต่างๆเขาจะกลายเป็นไก่ เค เอฟ ซี สำหรับมันทันทีเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็อย่างที่รู้กันก่อนหน้านี้น้องๆเขาไม่ได้อยู่กรงนะคะ ไม่ได้ล่ามเชือกยาวนะคะ เราก็ปล่อยน้องๆเป็นอิสระเสรีตามปกติเหมือนกับน้องหมาตัวอื่นนะคะ แต่ด้วยสัญชาตญาณการล่า น้องๆล่าเก่งมากเลย จนระยะหลังล่าแม้กระทั่งเป็ดไก่เพื่อนบ้านเงี้ย แล้วก็ วันดีคืนดีก็คือมี คนมากดกิ่งหน้าบ้านแล้วบอกว่าน้องๆไปสังหารโหดเป็ดไก่เขาหมดเลยอย่างนี้ค่ะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมต้องให้น้องๆเขาอยู่ในคอกนะคะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันสร้างคอกให้น้องๆ ก่อนที่น้องเขาจะเป็นไข้โป้งตายกันหมดก่อนนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาฟังทาสหมาระบายความในใจนิดหน่อยนะคะ สำหรับตอนนี้ทาสหมาก็ขออนุญาตไปทำหน้าที่ทาสหมาที่สมบูรณ์แบบของวันนี้ก่อนนะคะ ก็คือให้ไปให้อาหารน้องๆ แล้วก็อาบน้ำให้น้องๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ